นะครับ
ได้คุยกับแม่ค้าที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ ก็บอกว่า
เพื่อนจะไปไหม
ตอนที่ขายของอยู่อ่ะได้ยินเสียงคล้ายกับประทัดดังขึ้นนัดนึงแล้วก็เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ 3 คันขี่ฟิ้วผ่านไปแบบเร็วมาก
ไปไหม ไม่ไปนั้นไปเราจะไปด้วยเองตัวเองกับเราก็ได้
เพิ่งมารู้นี่แหละว่าเอ้าไอ้ที่ได้ยินเสียงประทัดนั่นตกลงปืนหรอกเหรอเนี่ย
มา
ได้ยินเสียงเหมือนกับ เราก็ไม่รู้นะคะตอนที่เราไม่รู้มันดังปั้งแบบอย่างแรงเลยค่ะ
เพื่อนไม่ไปอ่ะเพื่อนเป็นไร
นัดเดียวไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ทราบเลยค่ะใครเป็นใครเพราะกำลังเก็บร้านอยู่ค่ะ
มาตามมา
ไม่รู้จัก เป็นเด็ก วัยรุ่น น่าจะเป็นวัยรุ่นที่แบบก็ลูกบาศก์ยิงขา
ผีมามันอยู่ตรงเนี้ย
โดนยิงขา ทั้งพ่อทั้งลูกบาดเจ็บ ใช่ค่ะ แล้วแม่เขา
แบริ่งว่างนะ
ไม่ รู้ว่าอะไร
มีคนเอา
ใครมาโยนลูกปิงปองเล่นหรือเปล่า ค่ะ เขาไปโดน มีมอเตอร์ไซค์3 คัน ขับอย่างเร็วเลย หนีไป หนีไป ค่ะ ทีนี้นะคะเบื้องต้นตำรวจก็รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วค่ะก็อยู่ระหว่างติดตามตัวส่วนพ่อกับแม่ของกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาก็บอกว่าอยากให้ฟังมุมฝั่งเขาเหมือนกันนะมาให้
เราเป็นไป
ข้อมูลเหมือนกันว่าจริงๆแล้วพ่อลูกที่ว่าถูกยิงเจ็บเนี่ย
มันขึ้นไปแล้ว
มาไล่ฟันลูกเขาก่อน ไม่ได้
ผีมาอยู่ที่นี้พอดีนะ
เท่าไหร่ประเด็นที่ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน
<laughs> พี่โดนไปแล้ว
ให้ตำรวจ
จ้ะ
ตาย ตามมา
อืม ไม่รู้
ชื่ออะไรนะ
ใคร
ผู้หญิงอ่ะ ตอนนั้นจะกลุ่มอาการตอนที่เขียนไม่ออก
ไอ้เนยไม่ซ่อมเนยไม่ซ่อม
เนยที่ชื่ออะไรนะ
นัชชาอัดดอน
อ๋อ ไม่ซ่อมเหรอ
ไม่ซ่อมเพราะมันเรียนดี
เก่งนี่อาดดอนนะ
อาดดอนอาดดอน ส่วนแต่เนี่ยกับเนยกับบีมจบมาจากสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองตรงไหนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทอง
เนยผู้หญิงเหรอ
ที่จบสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองตรงไหนโรงเรียนเก่าเนย
บ้านบ้านไหนไง
ก็โรงเรียนเก่าใครนะ
ไม่ใช่ของลิลลี่มันอยู่ตรงนู้น
แล้วของบีมกนกกับแต่โนตรงไหน
ตรงนี้นะ
ตรงบ้านป้าหนิงเหรอ เนี่ยตรงนี้เปลี่ยนผมนะ ตัวเนี้ยตัวนี้หาว่าโอ๊ย สารศาสตร์วิเทศบางบัวทองยินดีต้อนรับนะครับโอ้เว้ย ต่อเลย ไหนๆก็มาแล้วเมื่อกี้ มาจากก็ไข่อันที่แล้วแล้วก็มาใส่ไข่ซ้ำซะ
ป้าน้อย
เพราะว่า
30 ล้านตลาดนัดเชียงใหม่ พออีแม่
เพื่อนมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
มาหลาย
อ๋อ
ไป
กลัวผีจับได้สิทุกคน เพื่อนหายไปไหน
ก็ซื้อไอ้แม่ค้านะ
โรงเรียนนายเรือ
เขาไม่ได้ซื้อ
โรงเรียนในเรืออากาศ
อ๋อ
อย่างเราซื้อ
นวมินทกษัตริยาธิราช
ยากหายากมีแต่ใบ
วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและสถาบันการศึกษาทางทหารต่าง
เพื่อนเดี๋ยวฟอร์มมีไว้ เพื่อนจะพาไปตรงนู้นเลย
เออแต่มันหายากมากเลยนะ
จะซื้ออย่างเงี้ยมันหาง่าย
วันนี้เวลา 17:46
เราก็ยำมาเลยป่ะนี่
เร็วเร็ว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้เท่าไหร่ซื้อเลยแค่ไม่ต้อง
อ่ะมาแล้ว
เจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลา
ย่างหรอก ห้าใบพอไม่ต้องไปพอ
จิตรลดาพระราชวังดุสิต ในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายเรือ โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช
อืม
วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าและสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ
เออ
ประจำปีการศึกษา 2566 ในโอกาสที่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางทหารประจำปีการศึกษา
หนีขึ้นมาก่อนก่อนผีจะเข้ามา นะจ๊ะ
2563 2564 และ 2565 ที่ยังไม่ได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรเนื่องจากติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพิธีพระบาทรับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรด้วย มีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเข้ารับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา
แต่ว่าเพื่อนหายไปไหน
2564 จำนวน 234 นาย ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 9 นาย ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 2 นาย และจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 9 นาย และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายเรือเข้ารับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 79 นาย
เอาจะเอาพริกแดงก็ได้นะ
ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 2 นาย
หลายอย่าง
และจากสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา
เออ
2566 จำนวน 4 นาย
เอา เอาข้าวใส่ตู้เย็นเลยนะ
ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 1 นาย
กินไปเท่านั้นเลยกินไม่หมด
มีผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนาย
กินของเข้าตู้เย็นเลย
ราช
ประตูเข้ามาแล้ว
ทานกระบี่และปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน
มันจะไปกินทำไมข้าว เอาเอาเอา
99 นาย ประจำปีการศึกษา
เอาไข่เดี๋ยว
2565 จำนวน 14 นาย
อื
ประจำปีการศึกษา
ม อืม
2564 จำนวน 1 นาย ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 2 นาย และจากนั้นประธาน
โอเค
นายทหารต่างประเทศ
เราทราบแล้วโอเค
ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 10 นาย ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 2 นาย ส่วนวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า มีนายทหารสัญญาบัตรชายเข้ารับพระราชทานกระบี่ ประจำปีการศึกษา
เอ้าเพื่อน
2566 จำนวน 39 นาย
หายไปไหนแล้วเนี่ย
ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 7 นาย
เพื่อนหายไปไหนวะเนี่ยเพื่อนครับ
ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 1 นาย จากนั้นผู้แทนผู้สำเร็จการศึกษานำกล่าวคำกราบบังคมทูลถวายสัตย์ปฏิญาณตน และได้พระราชทานพระบรมราโชวาท
เจเน็ตบอกถ้ากลับมาจะสงกรานต์ เจเน็ตบอกถ้ากลับขอนแก่นขนาดที่สงกรานต์
ใช่
เจเน็ต
ขอแสดงความชื่นชม
ทำไม
ถามมันว่ากลับขอนแก่นบ่ถ้ากลับมื้อใดบ่แต่ถ้ากลับขนาดที่สงกรานต์
กับทุกคน ที่ได้รับเกียรติ และความสำเร็จ สถาบันการศึกษาการทหาร ของทั้งสามเหล่าทัพนั้น
อือหือ
ได้หล่อหลอมให้นายทหารทุกคน มีความพร้อม ทางร่างกายจิตใจ สติปัญญาและความสามารถ เหมาะสมแก่การปฏิบัติหน้าที่
จากเด็กติดยา สู่แชมป์โลก
ร่วมกับหน่วยทหารในเหล่าทัพของตน
ครับ
จึงขอให้ทุกคน หมั่นเสริมสร้างคุณสมบัติทั้งปวง
ยังอีกบ่ยัง
ให้ก้าวหน้าขึ้น เพื่อนำไปใช้เป็นพื้นฐาน และปัจจัยสำหรับการปฏิบัติหน้าที่
ใครจะมาร้องเรียนทักษิณร้องเรียนนายก
ทุกอย่าง
ประตูปิด
ภารกิจในความรับผิดชอบของตน
อุ๋งอิ๋งชั่วโมงนี้นะมึงเลิกคิดได้เลย
และหน่วยก็จะสำเร็จ ผลอย่างมีประสิทธิภาพ และประกอบส่งเสริมกัน เป็นความเจริญมั่นคงของทั้งกองทัพ ประเทศชาติและประชาชนอย่างสมบูรณ์พร้อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายยามันดูออสิในโอกาสสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยคนใหม่ ในวันที่ 1 มีนาคม 2568 ความว่า พระท่านนายยามันดูออสิประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยกรุงมอนเตวิเดโอในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยข้าพเจ้าขอ
อืม เอ้า ของยังไม่หมดเลยอ่ะเพื่อน ของมันยังไม่หมดเลยมันจะเข้ามาทำไม
ที่ถูกรุ่นพี่ฉันก็ลาออกเหมือนกันนี่หว่าที่อยู่
แสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่าน
อ๋อ
ห้องสมุดสถาบันดำรงราชานุภาพมหาดไทย
ประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดีและความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ
เลิกแล้ว
ราชบำนาญ
เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุรุกวัย
ต้น
ไมตรีจิตมิตรภาพที่ดีระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยได้เจริญรุ่งหน้าเป็นที่น่าพอใจ
สีไป
ลีล่า
ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการและการนำ ของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อสร้างเสริมสัมพันธไมตรีอันดี และความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกัน โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนให้กระชับแน่นแฟ้น
ไปลงไป
และที่สำคัญเช่นเดียวกันคือ การติดต่อสัมพันธ์กันระหว่างประชาชนของสองประเทศที่เพิ่มพูนขึ้น ผ่านความร่วมมือด้านการศึกษาและด้านวิชาการ จะนำไปสู่ประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการในภายภาคหน้า
อย่างนี้ด้วย
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานทักษะทางวิชาการ
มือแค่เดียว ได้ได้
ของนักเรียนภายใต้การประชุมการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประจำปีพุทธศักราช 2561 วันนี้เวลา 14:30 น.
รีบ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มอเตอร์
เสด็จพระราชดำเนินไปหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
เขตปทุมวัน
อ๋อ
ทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานทักษะทางวิชาการของนักเรียน ภายใต้การประชุมการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประจำปีพุทธศักราช 2567 และพระราชเนตรการนำเสนอผลงาน ซึ่งโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร
เย้
กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
จบแล้ว
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้น